วันนี้เรามาเจอแมวนะคะ แมวแมวแมว แมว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  แมวแมวแมว แมว แมวแมวแมว แมวแมวเรามาเจอแมวมีเจ้าของค่ะ แมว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  แมวมีเจ้าของนะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายตัวนี้ค่ะ แต่พอดีเจอเจ้าแมวมีเจ้าของแมวแมวแมว แมวแมวไปไหน Kom แมวแมว Kom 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 hit. Akta med bilen. Akta med bilen. แมวแมว ดีเราไม่เจอต้นไม้ต้นนี้นะคะพี่น้องนี่ เพราะว่า อพอใบไม้เขาเริ่มแดงร่วงแบบนี้นะต้นไม้ต้นนี้เราก็มองเห็นชัดเนาะ นี่ค่ะเห็นไหมคะต้นใหญ่ๆนี่เขาจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำแปลกมากข้างในนะเราก็ไม่อยากเข้าไปเนาะ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ เราก็เลยจะถ่ายอยู่แค่ข้างนอกให้ชมนะคะต้นไม้ต้นนี้นะคะที่แปลกประหลาดค่ะ เห็นไหมคะต้นไม้ต้นนี้ค่ะแล้วก็ใบไม้เริ่มแดงค่ะ เพราะว่าเมื่อฝนตกสองวันสองคืนค่ะใบไม้ก็เปียกชุ่มแบบนี้นะคะแล้วก็ ต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่โตมากค่ะถ้าดูด้วยตาเปล่านะคะแล้วก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำข้างในนู่นนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะพาชมต่อนะคะ สวยงามมากนะคะเห็นไหมคะใบเหลืองแดงกำลังจะร่วงนะคะ ก็คงอีกสองสามวันเนาะใบก็ก็จะร่วงออกตอนนี้ก็เริ่มแดงเต็มที่แล้วนะคะนี่เห็นไหมคะ แดง ก็คือจะร่วงแล้วนะคะแล้วก็ฝนตกนะ ฝนตกนะคะแล้วก็ต้นไม้ข้างในนั้นเราเข้าไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ มันมันก็ ไม่ดีค่ะเนี่ยเห็นไหมคะต้นไม้ข้างในนั้นนะอายุหลาย น่าจะถึงร้อยปีแล้วเนาะ ดูเด้อข้างในโน้นนะคะแล้วก็ดูใบไม้เหลืองสวยงามแบบนี้นะคะ ตรงนี้ สวยงามเหลืองไปหมดเหลืองและแดงที่แดงนี่ก็คือว่าเขาจะร่วงนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามเป็น เขาเรียกอะไรอะ แฟนตาซีอะไรสักสักอย่างหนึ่งเนาะแต่ภาษาไทยจำไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะก็ให้ดูต้นไม้ข้างในนู้นสังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตต้นไม้ข้างในนู้นนะคะ สวยงามจริงๆค่ะตอนนี้ใบไม้ ที่แดงแบบนี้ก็คือว่าเขาจะร่วงนะคะ ที่แดงแบบนี้ก็คือจะร่วงแล้วนะคะนี่ค่ะ คลิปนี้ก็สำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็มาดูใบเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เหลืองค่ะ เหลืองสวยงามนะ นี่ สวยงามแบบนี้นะคะ เหลืองค่ะ แล้วก็อันนี้แดงนะคะ นี่ค่ะ สวยงามเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ ต้นข้างในนั้นก็ใหญ่โต ผิดรูปผิดร่างนะคะ เราเข้าไปไม่ได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ พามาชมใบไม้อันแสนสวยค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่อายุมากนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้เรามาเจอแมวนะคะ แมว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 เรามาเจอแมวมีเจ้าของค่ะแมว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 มีเจ้าของนะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายตัวนี้ค่ะ แต่พอดีเจอเจ้าแมวมีเจ้าของแมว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 ไปไหน คอมแมวแมวคอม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 ฮีท Akta med bilen. Akta med bilen. แมวแมวดีเราไม่เจอต้นไม้ต้นนี้นะคะพี่น้องนี่ เพราะว่าอพอใบไม้เขาเริ่มแดงร่วงแบบนี้นะ ต้นไม้ต้นนี้เราก็มองเห็นชัดเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่ๆนี่เขาจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำแปลกมาก ข้างในนะเราก็ไม่อยากเข้าไปเนาะ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ เราก็เลยจะถ่ายอยู่แค่ข้างนอกให้ชมนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ที่แปลกประหลาดค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ต้นนี้ค่ะ แล้วก็ใบไม้เริ่มแดงค่ะ เพราะว่าเมื่อฝนตกสองวันสองคืนค่ะ ใบไม้ก็เปียกชุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่โตมากค่ะ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำข้างในนู่นนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะพาชมต่อนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ ใบเหลืองแดงกำลังจะร่วงนะคะ ก็คงอีกสองสามวันเนาะ ใบก็ก็จะร่วงออก ตอนนี้ก็เริ่มแดงเต็มที่แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ แดงก็คือจะร่วงแล้วนะคะ แล้วก็ฝนตกนะ ฝนตกนะคะ แล้วก็ต้นไม้ข้างในนั้นเราเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ มันมันก็ไม่ดีค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ต้นไม้ข้างในนั้นนะอายุหลายน่าจะถึงร้อยปีแล้วเนาะ ดูเด้อข้างในโน้นนะคะ แล้วก็ดูใบไม้เหลืองสวยงามแบบนี้นะคะ ตรงนี้ สวยงามเหลืองไปหมดเหลืองและแดงที่แดงนี่ก็คือว่าเขาจะร่วงนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามเป็นเขาเรียกอะไรอะ แฟนตาซีอะไรสักสักอย่างหนึ่งเนาะแต่ภาษาไทยจำไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะก็ให้ดูต้นไม้ข้างในนู้นสังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตต้นไม้ข้างในนู้นนะคะ สวยงามจริงๆค่ะตอนนี้ใบไม้ ที่แดงแบบนี้ก็คือว่าเขาจะร่วงนะคะ ที่แดงแบบนี้ก็คือจะร่วงแล้วนะคะนี่ค่ะ คลิปนี้ก็สำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะคะสวยงามค่ะแล้วก็มาดูใบเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เหลืองค่ะเหลืองสวยงามนะนี่ สวยงามแบบนี้นะคะเหลืองค่ะ แล้วก็อันนี้แดงนะคะ นี่ค่ะสวยงามเหลืองแบบนี้นะคะแล้วก็ ต้นข้างในนั้นก็ใหญ่โต ผิดรูปผิดร่างนะคะเราเข้าไปไม่ได้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะพามาชมใบไม้อันแสนสวยค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่อายุ มากนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ